พระพุทธเจ้าท่านก็บอกด้วยนะคะว่า ใครที่ปลูกต้นไม้จะเป็นผู้ที่ได้รับบุญทั้งกลางวันและกลางคืน สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ก็ยังคงอยู่ในสวนเหมือนเดิมไม่ไปไหนค่ะ อยู่แต่ในสวนนี้แหละ เดี๋ยววันนี้วารุตาจะมาบอกว่า ต้นไม้ถ้ามันสูงขึ้นแล้ว และพื้นที่ด้านล่างมันว่างเราจะทำอะไร วารุตาปลูกสิ่งนี้ค่ะ เขาชอบอยู่ใต้ร่มไม้มากๆเลย และปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะ กินได้ชั่วลูกชั่วหลานง่าย ง่ายมากๆ แล้วผักตัวนี้นะคะ ประโยชน์ก็เยอะ เป็นสมุนไพรไทย อร่อยมาก เอาไปแกง เอาไปจิ้มน้ำพริก กินเป็นผักเคียง กินเป็นอะไรได้หมดเลยค่ะ อ่า ได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนกค่ะ เวลาเรามีป่า เวลาเรามีป่ามีต้นไม้นะคะ เขาจะมาอาศัยเราค่ะ จะเอาพริกมาปลูกด้วย เอาฝรั่งมาปลูกให้ด้วย ตอบแทนเจ้าของต้นไม้ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เสียงนกก็จะมีหลายแบบนะคะ มีสารพัดนกเลยค่ะ บางทีก็มีนกกระจิบ นกกระจาบ แล้วรังของเขาสวยสวยวารุตานี่ชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพืชตัวไหนที่วารุตาปลูกแล้ว ปลูกครั้งเดียวกินได้ชั่วโคตร แล้วก็เป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ผักตัวนั้นนั่นก็คือนี่ค่ะ ใบชะพลูนั่นเอง ปลูกไว้แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นเขาก็จะแผ่ไปเรื่อยของเขา การปลูกมันเป็นเรื่องของเรา แต่การแตกหน่อ การขยายพันธุ์ให้เป็นเรื่องของเขาค่ะ นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เอาไปแกง เอาไปกินคู่กับน้ำพริกกินเป็นผักจิ้มเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ขยายส่งลูกส่งหลานไปให้เราได้กินตลอดเลยเห็นไหมคะ แล้วก็วารุตาก็มีนี่ด้วยค่ะ ไม่ได้มีใบชะพลูอย่างเดียว มีสิ่งนี้ด้วยค่ะ นี่ก็คือกระชาย ขมิ้น คือพวกนี้นะคะจะเป็น พืชที่อยู่ในที่ร่มได้ค่ะ ใครที่ปลูกไม้ป่าแล้วกลัวว่าจะปลูกอย่างอื่นไม่ได้ ปลูกได้ค่ะ ปลูกได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขมิ้น กระชาย อาชา อาชะพลู อดอก ดอกกระเจียว หรือ ว่านพลูว่านบอนด่าง หรืออะไรสารพัดอย่างที่เป็นไม้ชอบในที่ร่มนะคะ สามารถปลูกได้ทุกชนิดเลยค่ะ นี่ก็ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ กำลังแตกดอกออกผลค่ะ นี่ค่ะ ใครที่ยัง ข้องใจไม่แน่ใจปลูกไม้ป่าแล้วเราจะทำได้ไหมเราอะไรไหมพื้นที่เราจะเสียไหมปลูกไม้ป่าแล้วเราจะกินอะไร อือหือ อยากจะกินอะไรล่ะคะก็กินนี่ค่ะ กินใบชะพลูกินขมิ้นขิงข่าตะไคร้กินนู่นค่ะ หน่อไม้นู่นค่ะกินมะขามเทศ นู่นค่ะกินเห็ดนู่นค่ะกินกล้วยนู่นค่ะกินโอ้โหสารพัดจะกินเลยค่ะสำหรับคนที่คิดจะปลูกไม้ป่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเราเป็นผู้เริ่มต้น เราปลูกให้เขาเดี๋ยวเขาจะชักชวนเพื่อนเขามาเองค่ะจะชักชวนทั้งสมุนไพรป่า ผักป่าผลไม้ป่ามาให้เราได้กินกันถึงที่เลยค่ะหลังจากนั้นเราจะเก็บกินกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับคนที่คิดว่าปลูกไม้ป่าแล้วจะกินอะไรแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะต้องไปเร่งวันเร่งคืนเขาเร่งตัวของเขาเองค่ะ เขาจะเติบโตให้เราทั้งกลางวันกลางคืนแล้วคนที่ปลูกต้นไม้นะคะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกด้วยนะคะว่า ใครที่ปลูกต้นไม้จะเป็นผู้ที่ได้รับบุญทั้งกลางวันและกลางคืน ฮ่าหาหมายความว่ายังก็หมายความว่า ต้นไม้ยิ่งโต เขายิ่งให้ร่มเงากับเราแล้วร่มเงานี้นะคะเขาไม่ได้แบ่งเพศ แบ่งศาสนาแบ่งประเทศแบ่งเขตนะคะ เขา ให้ไปทุกๆคนเท่าเทียมกันเมื่อเราให้เราก็ได้บุญ แล้วก็ยิ่งต้นโตๆนะคะก็จะมี เอ่อ เทพพาหารักษ์ท่านมาอยู่ด้วยเจ้าเอ่อเอ่อมีเทวดามาขออยู่ด้วยมาช่วยอารักขาเรา แล้วหูยใครปลูกต้นไม้แค่เพียงต้นเดียวนะคะยืนยันได้ว่า ได้บุญแน่นอน คำนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้านะคะ ไม่ใช่คำของวรุตาวรุตาแค่ไปเอาคำของท่านมาบอกกล่าวเท่านั้นเองค่ะ ใครอยากได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนก็อย่าลืมปลูกต้นไม้กันนะคะ นี่ค่ะ ต้นยางนาในที่ลุ่ม เจอแดดไปหน่อยนึงก็เลยโตไม่เท่าไหร่ มีแต่ต้นเป็นก็เรียกว่าพยายามสูงเพื่อที่จะยืดตัวเองให้ได้รับแสงตัวต้นลำต้นเขาถึงได้บางลำต้นไม่โต ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะว่าปลูกไม้ป่ากันเถอะ ปลูกแล้วก็มีแต่ได้กับได้ ปลูกด้วยใจและเราก็จะได้รับกลับคืนมาค่ะ อย่าหวังว่าปลูกแล้วเมื่อไหร่จะตัดได้ อย่าคิดอย่างนี้นะคะ ถ้าคิดอย่างนี้เราจะทำต่อไปไม่ได้ ถ้าเราปลูกแล้วปล่อยไปให้เป็นเรื่องของการทำบุญของเรา ปลูกปล่อยไปไว้ให้ลูกให้หลาน ปลูกปล่อยไปให้กับแผ่นดิน ปลูกปล่อยไปให้กับบ้านเมืองของเราเอง แล้วเราก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ และถึงวันนั้นผลดอกออกผลของผลบุญ เขาก็จะกลับคืนมามาหาเราเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจค่ะ วันนี้วรุตาก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับบ้านสวนรัตนมิตรที่ปลูกไม้ป่าอยู่ในพื้นที่ประมาณเกือบสี่ไร่ พื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะ ประมาณสี่ไร่กว่า อีกส่วนหนึ่งก็ปลูกบ้าน ส่วนที่เหลือจะปลูกไม้ป่าทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีไม้ผลไม้ปะปนไปบ้างแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือไม้ป่าทั้งหมดค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข ร่มเย็นเป็นสุข อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ก็เชิญชวนปลูกกันค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย